สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hey Lao Life Stories and Songs ช่วงเฮียเหลาเล่าเรื่องธรรมะ รายการที่เราเจอกันทุกเช้า เวลา 8 โมงตรงของทุกวัน กับเรื่องราวดีๆ ที่จะพาใจเราเบา สบาย และได้ปัญญา วันนี้ Hey Lao อยากชวนทุกท่านมาร่วมค้นหาแผนที่ลับในการออกจากทุกข์ ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ลับเลยครับ ถ้าเราเข้าใจให้ถึง นั่นก็คืออริยมรรคมีองค์ 8 เส้นทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ เป็นหนทางแห่งการดับทุกข์ที่ชัดเจน ละเอียดและลึกซึ้ง และวันนี้ Hey Lao ไม่ได้มาคนเดียวครับ เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษสองท่าน ที่มากด้วยประสบการณ์ทางธรรม จะมาร่วมแลกเปลี่ยนความเข้าใจ ทั้งจากมุมมองของปุถุชนและผู้ปฏิบัติ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เตรียมใจให้นิ่ง เปิดใจให้กว้าง แล้วมาร่วมกันเดินบนเส้นทางอริยมรรคด้วยกันครับ
สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีชีวิตมันเหมือน เรากำลังเดินอยู่ในป่าทึบๆนะครับ หรือว่าติดอยู่ในเขาวงกตที่แบบหาทางออกไม่เจอสักที
อืมค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ความรู้สึกนั้น พยายามหาทางลัดทางที่คิดว่าใช่ แต่กลายเป็นว่า ยิ่งเดิน ยิ่งเหนื่อย ยิ่งสับสนเข้าไปใหญ่
ใช่เลยครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองแกะรอยหาทางออกจากความรู้สึกแบบนี้กันดูนะครับ โดยอิงจากเนื้อหาที่เราได้มาจากวิดีโอของช่อง YouTube ชื่อ ธรรมะสติสมาธิ หัวข้อน่าสนใจมากครับ อริยมรรคมีองค์ 8 ไม่ใช่แค่หลักธรรม แต่คือแผนที่ลับออกจากทุกข์
ค่ะ แหล่งข้อมูลนี้เขาเปรียบเทียบได้ดีนะคะ ว่าชีวิตที่วุ่นวายสับสน มันก็คล้ายๆกับการที่เราหลงทาง อาจจะเพราะไม่มีแผนที่ หรือมีแต่อ่านไม่เป็น ดูไม่ถูกทิศก็เลยวนไปวนมา
นั้นวันนี้เรามาลองสำรวจอริยมรรคมีองค์ 8 ในมุมมองที่ว่าเป็นแผนที่หรือเข็มทิศชีวิตอย่างที่แหล่งข้อมูลว่ากันนะครับ มาดูกันว่ามันจะช่วยนำทางเราออกจากความทุกข์ความสับสนได้ยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ
จุดเริ่มต้นที่เขาบอกว่าสำคัญมากของแผนที่นี้คือสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นชอบ มันต่างจากแค่การเชื่อ หรือแค่คิดบวกยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือสัมมาทิฏฐิเนี่ยแหล่งข้อมูลเขาชี้ว่า มันคือการมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็นจริง ๆ ไม่ใช่ตามที่เราอยากให้เป็น หรือตามที่ถูกสอนกันมาแบบผิวเผิน มันคือการยอมรับความจริง อย่างเช่น ทุกอย่างมันไม่แน่นอนนะอนิจจัง หรือว่าการที่เราไปยึดติดมากๆ มันนำมาซึ่งความทุกข์หรือว่าสิ่งต่างๆ มันไม่มีตัวตนจริง ๆ ให้เรายึดมั่นได้ตลอดไป อนัตตา เหมือนกับว่าเราได้แผนที่ป่ามาแล้ว ก็ต้องยอมรับว่าอ๋อสภาพป่ามันเป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่ป่าสวยๆ ในจินตนาการของเรา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเราปรับโฟกัสเลนส์แว่นตาให้มันชัดเจนก่อนจะเริ่มออกเดินทางจริง ๆ แล้วพอมุมมองมันตรงตามจริงแบบนี้แล้ว มันส่งผลต่อขั้นต่อไปยังไงครับ เห็นว่ามันเชื่อมกับสัมมาสังกัปปะ หรือความดำริชอบ
ใช่เลยค่ะ พอเราเห็นถูกทางแล้วสัมมาทิฏฐิ ความคิดหรือเจตนาของเรามันก็จะเริ่มถูกต้องตามไปด้วยสัมมาสังกัปปะ คือมีความคิดที่จะออกจากความโลภความโกรธหรือความหลงอะค่ะ คิดที่จะไม่เบียดเบียนใคร ไม่พยาบาทใคร มันไม่ใช่แค่คิดดีลอยๆนะคะ แต่เป็นการตั้งเข็มทิศทางความคิดของเราให้มันมุ่งไปสู่ทางออกจากป่าจริง ๆ ไม่ใช่เดินลึกเข้าไปอีก
ครับครับ แล้วความคิดที่ตั้งเข็มถูกทางแล้วเนี่ย มันก็จะแสดงออกมาทางคำพูดด้วยใช่ไหมครับ ที่เรียกว่าสัมมาวาจา แหล่งข้อมูลเขาเน้นเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ นอกจากแค่เรื่องไม่โกหก
ถูกต้องค่ะ สัมมาวาจาเนี่ยมันกว้างกว่าแค่ไม่โกหกนะคะ มันรวมถึงการไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดยุยงให้คนแตกกัน ไม่พูดคำหยาบ แล้วก็ไม่พูดเพ้อเจ้ออะไรที่มันไร้สาระด้วย เพราะคำพูดเนี่ยมันเปรียบเหมือนป้ายบอกทางเลยค่ะ ถ้าเราพูดบิดเบือน พูดเรื่อยๆ ก็เหมือนเราสร้างป้ายบอกทางผิดๆ ทั้งกับตัวเองแล้วก็คนอื่นพาหลงทางกันไปหมดเลย
จริงด้วยครับ แล้วสัมมากัมมันตะ หรือการกระทำก็คงเป็นผลที่ตามมาจากการคิดการพูดที่ถูกต้องนั้น
ไม่เอาของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ คือไม่ลักทรัพย์ แล้วก็ไม่ประพฤติผิดในทางเพศ มันคือการเดินบนเส้นทางที่ไม่ไปสร้างปัญหา หรือสร้างกับดักให้ตัวเองหรือคนอื่น เป็นการเดินทางที่เคารพเพื่อนร่วมทางคนอื่น ๆ ด้วยค่ะ
แล้วเรื่องอาชีพการงานล่ะครับ สัมมาอาชีวะนี่คือจำเป็นไหมว่าต้องเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับศาสนาโดยตรง
แหล่งข้อมูลเขาไม่ได้จำกัดไว้อย่างนั้นนะคะ สัมมาอาชีวะคือการหาเลี้ยงชีพด้วยความสุจริต ไม่ไปคดโกงใคร ไม่หลอกลวง ไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตาม ถ้ามันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเอง หรือคนอื่น หรือสังคมโดยรวม ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ถูกต้องได้ค่ะ
ฟังดูเหมือนแต่ละขั้นตอนนี้ต้องใช้ความพยายามเหมือนกันนะครับ สัมมาวายามะหรือความเพียรชอบนี่คือ ต้องสู้ต้องแข่งขันเอาชนะหรือเปล่าครับ
เป็นความเพียรคนละแบบกันค่ะ ไม่ใช่การแข่งขันแบบนั้น แต่มันเป็นความเพียรที่ถูกทิศทาง คือมี 4 อย่างหลักๆนะคะ เพียรระวังไม่ให้ความคิดไม่ดีอกุศลมันเกิดขึ้นมา เพียรละไอ้ความคิดไม่ดีที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว เพียรสร้างความคิดดีๆ กุศลให้มันเกิดขึ้น แล้วก็เพียรรักษาไอ้สิ่งที่ดีๆ นั้นไว้ให้มันอยู่กับเรา เหมือนคนเดินทางที่ต้องคอยดูแลทางเดินของตัวเองอะค่ะ ไม่ให้หญ้ามันรกหรือมีอะไรมาขวางทาง ไม่ใช่การเร่งฝีเท้าแข่งกับใคร
ครับครับเข้าใจแล้วครับ ทีนี้มาถึง 2 ข้อสุดท้ายที่ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญของการฝึกจิตโดยตรงเลยนะครับ คือ สัมมาสติกับสัมมาสมาธิ แหล่งข้อมูลเขาอธิบายความเชื่อมโยงของสองอย่างนี้ว่ายังไงครับ
ค่ะ สัมมาสติก็คือการมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดในปัจจุบันขณะ เหมือนคนเดินทางที่รู้ตัวเสมอว่า เท้ากำลังก้าวไปทางไหน เห็นสภาพรอบตัวตามจริง ไม่เผลอไม่ใจลอยจนเดินตกหลุมตกบ่อหรือออกนอกเส้นทางไป ส่วนสัมมาสมาธิ คือผลจากการที่เรามีสติต่อเนื่อง จิตมันก็จะเริ่มตั้งมั่น สงบ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่วอกแวก เหมือนเรามีจิตยืนที่มั่นคงทำให้เรามองเห็นภาพรวมของแผนที่ เห็นเส้นทางได้ชัดเจนขึ้น ซึ่งมันก็เป็นฐานสำคัญให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งในความจริงต่อไปได้ค่ะ
สรุปแล้ว อริยมรรคมีองค์ 8 ก็คือกระบวนการที่มันเป็นองค์รวมจริง ๆ นะครับ เชื่อมโยงกันหมดเลย ตั้งแต่ปรับมุมมอง ความคิดคำพูด การกระทำการใช้ชีวิต ไปจนถึงการฝึกจิตโดยตรง ไม่ใช่ว่าเลือกทำข้อใดข้อหนึ่งแยกกันได้ แต่เป็นเหมือนแผนที่นำทางใจที่สมบูรณ์แบบเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเดินทางข้างในที่ค่อยๆ คลี่คลายปมปัญหาต่างๆ ไปทีละขั้นๆ และมีประเด็นที่น่าสนใจมากๆ ที่แหล่งข้อมูลนี้เขาทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดนะคะ เขาบอกว่าบางทีความทุกข์ที่เราแบกๆกันอยู่น่ะ มันอาจจะไม่ใช่กรงขังจากข้างนอกจริง ๆ ก็ได้
อ้าว หมายความว่ายังไงครับ ไม่ใช่กรงขังจากข้างนอก
ค่ะ เขาชวนให้มองว่ามันอาจจะเหมือนโซ่เส้นหนึ่งที่เราน่ะตำมันไว้ในมือเราเองมาตลอดเวลา พวกความยึดติด ความอยาก ความไม่พอใจต่างๆ นั่นนะคะคือโซ่ จริงๆ แล้วมันอาจจะไม่เคยมีกรงขังอยู่เลยก็ได้ มีแค่ใจเราที่ยึดโซ่นั้นไว้แน่นเอง
โอ้ฟังแล้วเหมือนกับว่าทางออกมันอยู่ใกล้แค่นี้เองเหรอครับ แค่เราอาจจะไม่รู้ตัว หรือว่าไม่กล้าปล่อยมือจากไอ้สิ่งที่เรากำไว้แน่นๆเท่านั้นเอง
ค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าการปล่อยมือจากความยึดถือเหล่านั้น อาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ บนแผนที่นี้เลยก็ได้ และอาจจะเป็นทางออกจากทุกข์ที่จริง ๆ แล้วมันก็อยู่ตรงหน้าเรามาตลอด ใครจะรู้นะคะ ลองนำไปพิจารณากันดูค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวในวันนี้ครับ แผนที่ลับออกจากทุกข์ อริยมรรคมีองค์8เส้นทางแห่งปัญญาที่พระพุทธเจ้าตรงชี้ไว้ ว่าใครก็ตามที่เดินตาม ย่อมพบกับความสงบเย็นแท้จริง ขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านที่มาร่วมแบ่งปันธรรมะอย่างลึกซึ้ง และขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตามและเปิดใจรับฟังไปพร้อมกัน ก่อนจากกันในวันนี้ Hey Lao อยากฝากไว้ว่า ธรรมะไม่ใช่แค่เรื่องของการฟัง แต่คือการฝึก ปรับและเปลี่ยนใจเราให้เบาสบายในทุกๆวันของชีวิต เจอกันใหม่ทุกเช้า เวลา 8 โมงตรงกับ Hey Lao เล่าเรื่องธรรมะ บนช่อง Hey Lao Life Stories and Songs ที่จะพาใจเราก้าวไปอย่างมีสติและเบิกบาน ถ้าชอบเนื้อหาวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ข้อเสนอแนะ เพื่อให้เราพัฒนารายการให้ดียิ่งขึ้น ธรรมะดีๆ จะได้ส่งต่อไปให้ถึงใจใครอีกหลายๆ คนครับ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันพรุ่งนี้เช้านะครับ สาธุครับ